สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่นราศีคลังแสงนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Master Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ ใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะ มาพบกับรถยุโรปที่น่าใช้และน่าเป็นเจ้าของมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ Peugeot 5008 Allure ปี 2020 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับรถ Peugeot 5008 Allure นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ ปี 2020 นะคะ ราคาเพียงแค่ 1,299,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวใหม่พาดูรอบๆคันนะคะ ให้ดูความสวยงามของรถยุโรปที่น่าเป็นเจ้าของและจับจองกันมากๆเลยนะคะ และดูด้านท้ายนะคะ ไฟสวยมากโฉบเฉี่ยวนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ที่สำคัญนะคะ เรามีลูกเล่นของ Peugeot รุ่นนี้นะคะ คือใช้ระบบ Kick Sensor เปิดฝาท้ายได้นะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ เราไม่ต้องใช้มือสัมผัส เราใช้ระบบ Kick Sensor เปิดได้เลย ฝาท้ายด้านในนะคะ Peugeot รุ่น 5008 Allure ตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ ปี 2020 อย่างที่บอกไปคือ รถคันนี้นอกจากจะราคาถูกแล้วนะคะ ยังประกันศูนย์ต่อเนื่องด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนใหม่ก็จะพามาดูที่ห้องเครื่องนะคะของ Peugeot 5008 Allure ตัวท็อปรุ่นนี้นะคะ เราเข้ามาดูข้างในใกล้ๆกันเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 เทอร์โบนะคะ ที่สำคัญอย่างที่บอกไปพร้อมรับประกันศูนย์ต่อเนื่องนะคะของ Peugeot เราเลยนะคะ ดูนะคะสภาพคือเหมือนมือหนึ่งมากๆเลย น่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เราพามาดูด้านในกันนะคะ เรามาดูกันที่พวงมาลัยนะคะ กระทัดรัดนะคะ เหมาะมือมากๆเลย แล้วก็หนังนะคะ ยังครบยังไม่มีการขาดนะคะ แล้วก็ที่หน้าปัดนะคะ เลขไมล์ น้อยมากๆเลย แค่ 30,790 เอง แล้วก็มาดูกันที่หน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ ลูกเล่นของเขาตรงนี้มีครบเลย นี่ค่ะ อีกอันนึงนะคะ น่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะ เป็นแบบเปียโนน่ารักมากๆเลย ไม่เหมือนใครด้วยนะคะสำหรับ Peugeot 5008 Allure คันนี้ค่ะ และเรามาดูกันต่อนะคะที่คอนโซลกลางนะคะ ตัวเกียร์นะคะ ถนัดมือจับง่ายมากนะคะ ที่สำคัญคือมันอัตโนมัติด้วยเห็นไหมเอ่ยนี่กดได้เลย เราเข้าเกียร์ขับง่ายมาก แล้วมาดูกันด้านบนนะคะสำหรับ Peugeot 5008 Allure นะคะ มีหลังคาซันรูฟนะคะที่ ดูสิ ชมภายนอกได้อย่าง สบายๆเลย และภายในห้องโดยสารของ Peugeot 5008 นะคะ กว้างและหรูหรามากๆนะคะ พร้อมกับเบาะหนังที่ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ กว้างสบายนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์ luxury เหมาะสำหรับเราเลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับใหม่พาไปชมนะคะ Peugeot 5008 Allure ตัวท็อปปี 2020 นะคะ ง่ายมากๆนะคะ ถ้าใครจะเป็นเจ้าของนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาแค่ 1,299,000 บาทเท่านั้นเอง ที่สำคัญนะคะ เรามีประกันศูนย์ต่อเนื่องให้ด้วยนะคะ และที่อยากบอกต่อมากๆเลยคือเราสามารถนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ มาดูรถได้ที่Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์ธรรมนี่เองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใหม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและก็ฝากเพจของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย